สวัสดีครับ เจอกับโจ๊กอีกวันนี้นอกสถานที่นิดนึงนะครับด้านหลังวิวเป็นทุ่งนาเลยทีเดียวเชียววันนี้ผมมีเทคนิคสำหรับ พ่อครัวแม่ครัวมือใหม่แล้วกันคือผมจะมาบอกวิธีการ แล่ปลาช่อน เพื่อที่จะทำปลาช่อนแดดเดียวครับที่เขาขายกันตามตลาดที่แผ่ๆอย่างเงี้ย เราจะใช้ปลาช่อนที่ค่อนข้างตัวเล็กนิดนึง เพราะว่า มันจะค่อนข้างกรอบ อร่อยแล้วก็ตัวมันจะพอดีเวลาทอดนะครับ ก็นี่เลยปลาช่อนเรามีปลาช่อนอยู่ ครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ นี่นะครับเราจะเริ่มจากการเอาเกล็ดมันออกก่อน มือใหม่ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวมันเล็ก มันพลาดได้ง่าย หลังจากที่เราเอาเกล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาหัวปลาช่อนออกโดยการปาดที่ใต้เหงือกอย่างนี้นะครับ เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันปาดเข้าไปที่ใต้เหงือกเหมือนกัน ปึ๊บอย่างนี้ หัวก็จะออกมาแล้ว เราจะได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะปาด ตามกระดูกตรงกลางตัวนะครับจากด้านหลังด้านหลังของตัวปลานะครับ ลักษณะแบบนี้ ค่อยๆปาด เบาๆ คือถ้ายังไม่คล่องก็ทำลายมาก่อนก็ได้นะครับ นะครับหลังจากเราปาดตรงนี้ได้แล้วเราก็ แผ่มันออกมาอุ้ย นี่นะฮะ ปั๊บ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาไส้มันออก หลังจากที่เราเอาไส้มันออกแล้วครับจะเห็นว่ามันจะมีกระดูกตรงกลางอยู่ตรงนี้ อีกส่วนหนึ่ง บางทีร้านค้าเขาไม่ได้เอาออกนะฮะเพราะว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักให้ปลาแต่ถ้าผมทำทานเองเนี่ยผมจะสไลด์มันออกมาด้วย ก็ สไลด์มันออกมาอีกทีนึงเอาแต่เฉพาะกระดูกนะครับแล่มันออกมาเลย ตรงนี้ต้องระวังมันบาดมือนิดนึงนะมีด นี่ฮะพอสุดมาแล้วปุ๊บเราก็จะตัดตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ปลาช่อนตัวน้อยๆสำหรับ ทำปลาแดดเดียวของเรา ครับผมหลังจากที่เราแล่ปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้มาอย่างนี้ อ่าต่อไปเราก็จะมาหมักนะครับ วิธีหมักก็ง่ายๆเลยของผม จะมีเกลือเป็นหลักเลยแล้วก็น้ำตาลนิดนึง อันนี้ส่วนตัวชอบ ก็โรยเกลือเลยนะครับ นี่ครับโรยเกลือ แล้วก็น้ำตาลหน่อยนึง พอ ครับผมแล้วเราก็ ยำเลย โอเค เราก็หมักไว้สัก สิบห้านาทีพอ พอเราจะทอดกินเย็นนี้เลยครับ เดี๋ยวพอหมักสิบห้านาทีเสร็จแล้วเราจะเอาไปตากแดด ตากแดดเสร็จปุ๊บพอมันหมาดๆสักสองสามชั่วโมงผมจะทอดเลยผมจะไม่ค่อยชอบหมักไว้นาน เดี๋ยวเราไปตากแดดกัน ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราหมักแล้วเราก็มาตากเลยนะครับ นี่เลย กระทงแสนพิเศษของผม พอดีได้ปลามาแค่นี้แหละ มันหายาก โอเคเดี๋ยวพอแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกัน หลังจากที่เราตากจนแห้งแล้วนะครับปลาเค็มสามตัวน้อยๆของเรา เราก็จะมาทอด นี่เลยน้ำมันร้อนๆเลย โอเค ตอนนี้ปลาจะสุกแล้วนะครับถ้ารออีกหน่อยน่าจะไหม้ นี่ปลาช่อนแดดเดียวง่ายๆของเราตัวเล็กกินง่ายกินได้ทั้งตัวเลยนะครับคีบอะไรอย่างเงี้ยกรอบตลอด เมนูนี้น่าจะจบง่ายๆแค่นี้แหละ ก็เป็นทริคๆเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคลิปหน้าผมจะมีทริคมีเมนูที่สามารถทำกินเองได้ง่ายๆแบบนี้ อะไรมาให้เพื่อนๆชมกันอีกสำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Joke's Cooking นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ